กูไม่ get เลเซอร์เลยต้องลงไปข้างล่างใช่ไหม
ย่าแล้วค่อยไปคว้า
อ้าวเราขวาไปซ้ายไหมล่ะ
ไปละ ก็ได้ก็แล้วแต่มึงจะถนัดอะ
แค่แค่โดดไปโดดมาข้างล่างอะ
เดินอย่างเดียวเดินไปอีกฝั่ง ตัดไปอีกฝั่ง
Brother stop joking
บราเตอร์แมนเขาฟูมอนเตอร์ ที่ตีกี่โมงวะไอ้เหี้ยตีแล้ว
ฉวยโอกาสรีบตีตอนมันโง่
โอ้ยเฮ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 ้ย
<laughs>
ยาว
ทำไมกูตายอ่ะทำไมมึงไม่ตายอ่ะ
ก็มึงไม่โดดขึ้นบน โดดลงล่าง
ไอ้ เหี้ย มึงเลิกโชกอ่ะ
ไม่เป็นไรแม่งเลย แม่งเอ้ย
เห็นดูมันจะต้องส่งเหี้ยอะไรโง่ๆมาตอนรู้สึกแม่งแบบ
เอาฟูแท็ก
เหลือหนึ่งชีวิตเออปล่อยแม่งเพราะกูไม่เกิดละ
เร็วแม่งเหรอ
เดี๋ยว เรื่องของแม่งเนี่ยเดี๋ยวตายอีก
สี่
เหี้ยยากยังวะ
สี่ ห้า หก โดนกูก่อนนะไอ้เหี้ยเก่ง
ก่อนเรา เมื่อก่อนเราฆ่ามันไปได้
คือ เราของเยอะกว่านี้
ตอนไม่มีของอ่ะ อ๋อเหรอ
เราของเยอะกว่านี้อย่า
ไม่แต่เรามีสามมาเด็
เรามีสี่ด้วยซ้ำ
มาสามไม่ถือว่าลุม เออมีเอิร์ธอีก
มีน้องเติร์ดน้องตีเอิร์ธ
อีเอิร์ธทีอ่ะ
มันไปไหนแล้ววะ
ไหนก็เรื่องของน้องอ่ะ
ไม่ใช่ที่หมายถึงลูซิดไอ้สัตว์
อ๋อ
แบบ brother
บราเดอร์
ไม่ใช่ทีเอิร์ทีอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่อยากโดนเด็กเกษตรกระทืบ มันคือมอนสเตอร์
Yes sir
กับมอนสเตอร์ มอนสเตอร์มอน
เฮ้ยกูต้องเลิกโชว์ตอนเนี้ย
ไม่ใช่ทันเดอร์มอนสเตอร์
อ้าวเอิร์ธเด็กเกษตรเหรอ
ใช่ปะปื้อจบอะไรอะเดียวปื้อ
อ่าเกษตร
แต่ตอนนี้มึงอะเศษละ
โอ้ยยิง
ตุ้ม <laughs> ไม่ทันดิเหรอเฮีย
ไม่ทันเหรอ
ขอบคุณครับทีม
อะไรวะ reflex ไม่วัยรุ่นเลยไม่อะ
ช้าไปวิ
ที่ไว้ใจผม
ปิง
อ้ำฮิม
reflex กูมันทันเว้ย
ทันเลยช้าไปวินึง
แต่เกมมันไม่ทันกูไง
แอนิเมชันไงติด
อ๋อ เนี่ยกูกะแบบ reflex เกมยิงปืนเลยดิ
เฮ้ยเอาวิสุดท้ายเลยเหรอ
เออวีต่อวีอ่ะก็เกมยิงปืนอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันจำกัดไม่ได้เกมมันต้องตีมอย่าลืมดิ
ต้องรอหน่อยเหรอ เหี้ย แค่แค่แบบชาร์จอย่างนี้
กดก่อนได้เปรียบ
reflex กูไม่ทันเป็นไปได้ นะ
Powerful Monster
เป็นไปแล้วอ่ะไอสัตว์จะได้เอาไง
As you can see As you can see butter
เฮ้ย
ลาก่อน
reflex วัยรุ่นน่ะไอสัตว์มาดิ กูยังคงมีอยู่อะรีเฟกวัยรุ่นอะ
ใครบอกว่าตาแก่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใช่
เลิกตายดีสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยเสื้ออะไร
ไอ้เขาแพ้โอ้โหเพิ่งบัฟไปบราเดอร์
บราเดอร์แมนยากจังวะ
บราเดอร์เพิ่งบัฟไปบราเดอร์ เพิ่งบัฟกูแท็กตัวนี้ กูดีเนี่ย ล็อกแม่งเลย
ไอ้ล็อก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 
ตี ตีมัน
ตีตี
ตีมัน
ด่วนอะตีด่วนอะ
ตีมัน
ตายได้แล้วกูขอร้องอะไอ้เหี้ย
ตีมัน อ้า
เฮ้ยต้องรีบไปต้องรีบ
ยาชีบะ
อยากเล่าของ อยากเล่าของ กู อยากเล่าของกูไม่เกิดแล้วนะ
What the fuck guy?
กูไม่ไหวแล้ว
ได้ได้ได้
กูไม่ไหวแล้วมันตีจนหลุดอยากลองของไงเหี้ยเลิกเล่นดีไอ้สัส
เออ Fuck around and find out เพราะพูดแท็กอีกแล้ว
โอ้ยโดดว่าว
เข้าผิดใครเลย
กูเองเลยแหละ
ปรับปรุงไม่ได้ปรับปรุง ทุกวันที่เราเล่นคือการเรียนรู้
อืม
อย่าฆ่ากูเดเจ
อืม ไอ้เหี้ยกูว่าตีรีเซ็ตเสร็จก็แบบไอ้นี่มาตีคิวก่อน
เอ้ยมาตีแล้วเลย
เพราะว่ามันเพราะว่ามันจะมีอีกรอบหนึ่งอะ <laughs> เพราะเพราะกูจะได้เอาอะ
เจ็ดชั่วโมงไอ้เหี้ย เพราะกูมอนสเตอร์
เฮ้ยพี่
ยาว
กูไม่ต้องแตะคีย์บอร์ดได้ไหมเฮียอยู่เฉยๆมึงก็รอดแล้วไอ้สัตว์
ระเบิด
เฮ้ย อะไรไม่รู้พูดมาไม่ว่า ไอ้เหี้ยกูจะบ้าไอ้สัตว์
ตึม เว้ย
วุ่นวายวะ
ยูมันชื่อฮูซา
ไอ้เหี้ย
อยู่ฮูซา
แล้วลงมาแม่งเทสึกะเหี้ยอะไรปัญญาอ่อนสัตว์
You got the shield brother
ใครจะไปเห็น คือกูต้องเลิกโชกอะ
Just don't die
จะจนโชกอะตอนนี้
เอกา เป็นโช
ไอ้เหี้ยโอ้โชกไม่หยุดเลย
ยาชีบา ที่มาแล้วไม่มา
งานส่งพีเอพี ต้องรีบไม่รีบเลยสามสิบวิ
มอนเตอร์พาวมอนเตอร์พาวมอนเตอร์
พอก่อน
โอ้ shit
เอามึงตียังไงตอนประเทศกะอ๋อแต่มึงเป็นเวทปะ
ไม่กูขึ้นข้างบน
ยังไงบิงเหรอ
บินขึ้นข้างบนลอยขึ้นไปข้างบน
บนหัวมันอะ
บนช่องแคบเทสึกะ มันไม่ได้ฟูขนาด
มึงเหรอ
โอ้อะ แต่เนี้ย โอ้ no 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 no
มีล็อกปะ
ไม่มี
กูมีกูมีเอาปะ
เอ่อก็ ไม่ต้องก็ได้แล้วแต่ เพราะว่า <chuckles> มันอะไร ตืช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 
โอ้ยเลิกโชว์ก่อน
Don't fucking die out six percent okay
เออกูไปไหนดีวะ
ถ้ามึงไดเอาแล้วพอกูยังอยู่ก็คือ auto fail
เออ
เออ
อย่าโชว์อย่า
เปิดแท็กทีม
เริ่มเริ่มโลกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะตายสัส
ชิลชิลเอาฟูมันเตอร์เอาฟูมันเตอร์
กูอยู่เฉยๆอะเอ้ยเทสึกะ
พวกมึงเทสึกะอะไรกันวะ
ปาปู
ไอ้ปุ่มเก็บอยู่ไหนอะหลบ
แล้วกล่องแหวนนะมึงได้กล่องแหวนไหมเนี่ย
หัว ไม่ได้อะแหวนอะไรวะ
งาอะอะอะกูได้กล่อง
มึงได้อะ
ได้กล่องแหวน
มันคืออะไรวะ แหวนอะไร
Ring of Restraint สาม
เปิดดิ
หยอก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 เอาเหี้ย
ดีดิ <laughs> สามก็เฮียไอ้สัตว์สามมึงไม่เสียอย่างนี้หรอกมึงว้าวเจ้า
แบบ
อะ
Ring of Restraint สามอ่ะ
ได้สอง <laughs> เลี้ยวเลยสามเดแอบหลุดอ่ะ
เฮ้ยเออ
แอบเหี่ยวไว้
ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยใครผิด
ได้สองลูกสีฟ้า
ก็ดวงดีด้วยแหละมั้ง
อะไรนะ
เพราะกูได้สองลูกไง
ไม่ก็คือแบบมึงก็แบกกูไปอะเกียร์อาทิตย์อะ
ก็หกเดือนอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ
จริง เออถ้าลง normal เรื่อยๆนะหกเดือน
โอ้ยกูต้องมาฝึกแบบนี้หกเดือนเลยเหรอ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเช็คลูกแก้วก่อนเพื่อความชัวร์
Yeah
<laughs> เครียดเครียดเครียดไอ้เหี้ย
หัว หัว
เครียดเครียดอะแต่อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งไมเกรนขึ้นทีหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
อาทิตย์ละสอง
เพื่อนโดน
<laughs> ขี้ดอกกรีดเมื่อกี้ไมเกรนขึ้นเลย
ไอ้เหี้ยรอเหี้ย
สัตว์โอ้โหที่มันใช้เยอะจัดเลยนี่หว่าไอชุดมันอะ
เหี้ยก็เลยบอกให้ต้องแลกลูลูซิดที่อื่นไง ไปแลกอาวุธที่อื่น
เออ อ๋อเข้าใจแล้วก็คือวิวมันก็แบบ เออ
วิวไว้แลกอาวุธอะไร
เก็ต เออเออกู get แล้ว <laughs> เริ่ม get ภาพแล้ว <laughs> เพราะว่า
แต่ใครจะลงวิวก็ลงไอ้ที่อ่ะ จะอ้วก damage กูขาดเสียดี
ดีนะมึงเล่นหลายตัวไอ้สัสแล้วพอฮีโร่ได้รู้สึกครบก็ไปลงวิว ก็มึงอะ
ใครลงกับมึง ใครลงมึง
<laughs> ไอ้บินอาร์ตไงไอ้สัส
อ๋อแล้วไปนึกว่าเอาตัวนี้ลง ตัวนี้ลงก็เห็นกูแบบนั่งน้ำลายไหลโดนขางูรัวๆไม่มีไอเฟรมลงยาก
อ่าพักก่อนวะเหี้ยปวดหัวเลยนั่งนั่งอะนั่งเถอะ
อินเทนเกม
อินเทนจริง
นั่งเฉยๆอะตอนเนี้ยอยากนั่งเฉยๆอะ
<laughs> เออไอ้เหี้ยกูเครียดแล้วเนี่ยเครียดเลย
เออเบร
ไมเกรนขึ้นอะ <laughs> เมื่อกี้ดอกสุดท้ายกูคิดว่ากูตายแล้วล่ะ
เกือบตายเนี่ย
เหี้ยมันต้องตายไปแล้วเว้ยมันลัคกี้
สามนาทีสุดท้าย
แต่ อาทิตย์หน้ามึงเจอกูไอ้เหี้ยไปซ้อมก่อน
เออ ก่อนให้
อีต้องซ้อมกับฮีโร่ไม่กี้บิงบึงเลยไม่ไม่ใช้ไม่ถนัดไม่ไม่ชิน
จะไปแล้วไม่ต้องลงอะไรแล้วยาว
เช็คชื่อดิครับ เก็บแหวนนะเฮ้ยไอ้ custom title คูปองมันคืออะไรวะแบดดี้แฟดดี้โบเอ็นเกมปะ
อ๋อ
กูเห็นคนใช้เยอะ custom อะตัว
อ๋อ
C อะ
ต้อง คือมันเปลี่ยนเปลี่ยนได้ตามที่มึงต้องการ สมมติมึงอยากตั้ง
เปลี่ยน
title เต็มว่าโง่ห่ามึงก็ทำได้
อ๋อ โอเคกูเห็นคนใช้เยอะนึกว่ามันของดี
เออ
มันไม่มีอะไรเนาะ
ก็ดี นี่เลยเลย
โง่
โง่ห่า
นี่เราพักการอินเทนแล้วเราไปโดดเซิร์ฟดีกว่าวะไปตัวอื่นแล้ว
เดี๋ยว
ไปเก็บ ไปเก็บชุดกาแล็กซี่แหละงอนเลย
กูอยาก ตอนนี้ก็อยากแค่นั่งรถนั่งหมุนโง่ฟังเพลงเลย
main content มันยากเกินกูไปเล่นอีเวนต์
ไอ้เหี้ย เสียจริงนะเว้ยเมื่อกี้ห้าเพลงสุดท้าย
วายเยอะ ไอ้ที่ดอกสุดท้ายอ่ะไม่ต้องตายแหละไอ้สัสรอด
ไอ้ที่เหลือสองชีวิตอะเลยเหลือหลอดหนึ่งอะโคตรเหี้ย
เหี้ย
อืมเร็วทีมไหวไหม
ลงมาดิ
อ๋อน้องเจเจกับไดมอนด์อะ
ไปโกดีกว่าเจมันเป็นเรื่องที่โก
แล้วใครเขามาเลทมึงนะนักแข่งเหรอ
เออ
เฮ้ยโหระดับนักแข่ง
เวอร์ไซเช
โหดจังวะ ระดับนักแข่งมาเลทเลย
แล้วแข่งบอก โหไอ้เหี้ยคนนี้แม่งเก่งกว่ากูอีกว่ะแข่ง
เออ ทำไมแบบทำไมแม่งไม่ไปแข่งวะแม่งมาทำ
เกินไป
เออ
เหี้ยอะไรอยู่ ประมาณนี้เลยปะ
เออแบบนั่งยิ้มแล้วคู่แข่งหาย
ไปแล้วครับสู้ลูซิดไม่ได้กูสู้คนใน challenge ไม่ได้สัตว์น้ำ
ระบายอะ
ระบายแล้วไอ้สัตว์มาเลย
แบบต้องใช้ร้อยเดียวสองรอบก็คืออัดที่หนึ่งหมดเลย
มาเลยกูสี่พันเลย
โคตรเหี้ย
เฮ้ยโอ้โห <laughs> กูกดเลยกดสี่พันเลยเริ่มโกรธละเอ้ยคนใส่ไอ้นี่เยอะว่ะไปบอก
อืม
ไม่เท่อะ
สุ สุ ไม่ชอบรู้สึก
ของมันดีดิ แต่โหลแน่เลยว่ะใส่อย่างอื่นดีกว่า
เฮ้ยแรงไปก่อนค่อยว่ากัน
กูยาวดาบมีเฮลใส่ฮีโร่
ใส่ไม่ใส่ค่อยว่ากัน
สวยอยู่นะ
แต่หาเซตใส่ยากชุดมันอะ แม่งไม่ให้ชุดมาให้แต่หมวกหมวกกระดาษ
ใส่กูจะ อืมกูจะใส่กับชุดเซนต์อะไอ้สองพันเอ็มอะ
เป็นเรื่องนะใช่ไหม
เออกับดอกไม้บนกระบาล
เออนะสวยอยู่
เป็นฮีโร่
ฮีโร่
ฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่ Road to Liberate ซูน
เลิศ
สามปีพอ
เลิศ จริงๆเล่นแบบ serious mode อะปีเดียวได้
โอ้มันต้องหนักอะซีเรียสแบบโซกะ
อย่า ปีเดียว
มัน เนียบไปอะดิ
ปีเดียวนี่คือได้แบ็คเมด
มันไม่ได้เล่นเกมเลยเหี้ยมัน full time job เลยอีโซกะ
ได้แบ็คเมดอย่างเดียวนะไม่ได้ลิเวอเรจ พอลิเวอเรจหกเดือน
เออ
ติด
ลิเบเรตนานมาก มาดิสี่พันนะกูพูดจริงอะกดกูไม่ให้ใครชนะกูนะเซิร์ฟ
ไม่รู้ว่ามึงมาจากไหนอะแต่กูขอละสี่พัน
<laughs> เป็นบ้าละ มาดิกูมาจากลูซิตกูไม่ให้ใครชนะงั้นไม่ใจดีละ อุ้ยเฮียนี่มันเล่นอเดลสองแปดศูนย์เลยเหรอ
เดวิลใช่
โหแต่เขตแม่งบวกมาอีกหมื่นหนึ่งเลยนี่หว่า
ถ้าใครบวกเยอะมันบวกสิบสิบเท่ามั้ง
เย้ ชนะสักที
ก็เหมือนอาเคนอะ
เออ อาเคนเวลครึ่งเดียวเท่าอาเคนเวลต่าง
บวก อืม มีคน secret เต็มยังวะยัง
ยังไม่มีเมืองท้ายท้ายขัด ได้ไปเด็ด
แล้วมึงถึงอ๋อแต่มึงถึงโอเดียมแล้วดิ
โอเค โอเค ใช่ ขาดแองคิล่า